สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ lovetaurant นะคะ แล้ววันนี้นะคะอื้อหือดีใจมากๆค่ะชายหนุ่มรูปหล่อมาเยี่ยมบ้านนะคะขอต้อนรับน้องหลุยค่ะ
ครับอืมขอบคุณมากครับ ครับ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โตเป็นหนุ่ม
ครับผมกินเยอะครับกินเยอะครับ
แถมหล่อ กินเยอะทานเยอะทานเยอะอย่างนี้แต่ดูแลตัวเองเนาะ
กินเยอะครับ ทานเยอะครับ <laughs> ครับผมก็พยายามที่จะออกกำลังกายให้มากที่สุด
อ๋อน้องหลุยปกติ
เท่าที่ทานเท่าที่ได้หมายถึงมีเวลาน้อยก็ออกกำลังกายน้อยลงแต่ก็พยายามที่จะออกตลอดนะ
ปกติออกกำลังกายอะไรอ่ะ
ที่บ่อยที่สุดก็เป็นยิมครับเพราะว่าเพราะเวลาเราเข้ายิมเข้าฟิตเนสหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะมีอุปกรณ์ค่อนข้างที่จะเยอะจะเป็นจักรยานจะวิ่งจะมวยจะเขาเขาเขามีทุกอย่างครับ
อ๋อเหรอเออเออ อืมอืม มวยอืม
ครับผม
ก็โอนะถึงตัวสูงอย่างนี้
ครับผม ครับแน่
แน่นะคะตอน
กินนมเยอะฮะตอนเด็ก
ทานนมเยอะด้วย
ใช่ครับผม
แต่นมมีประโยชน์จริงๆพี่ผมตอนเด็กๆก็ทานนมเยอะแล้ววันนี้ก็มีไวตามิลมาเสิร์ฟ
มีประโยชน์มาก ครับผม ครับ
นะคะ
ขอบคุณครับ
อันนี้ก็เป็นไวตามิลพลัสค่ะ วิตามินเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดและให้โปรตีนด้วย ก็ดื่ม ถ้าเกิดว่าหิวก็ดื่มได้แต่ถ้าเกิดว่าไม่หิวก็เดี๋ยวรอทานได้
ได้ครับ
เพราะว่า
ครับผม
เดี๋ยวพี่อ๋อมจะหมักไก่ใส่ไวตามิลด้วย ไก่ย่าง
แล้วก็ใส่ใส่ <laughs> จริงป่ะฮะ
<laughs> จริง
ทานได้ใช่ไหมฮะไม่เป็นไรโอเค
ทานได้ไม่เป็นไรนะคะ มันคล้ายๆใส่นม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้นุ่มขึ้นค่ะ
นะครับ
อารมณ์ประมาณนั้น มีคนฝากถามว่าเข้าวงการมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อ๋อที่ต้องถามจอนนี่ครับจอนนี่เข้าพร้อมเข้าพร้อมๆกันฮะเข้าพร้อมๆกัน
เจนี่ เข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้
เฮ้ยสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ดไม่ใช่สิบสามน่าตอบผิดแล้วเห็นไหมโธ่
เห็นไหมจอนนี่หลอกนี่ตัวปลอม
จอนนี่หลอกให้
จอนจอนนี่สันเจิ้นหรือเปล่าเนี่ย
สนเจน <laughs> ประมาณสักความจริงแล้วอ่าหนังเนี่ยเริ่มมาตั้งตั้งแต่ประมาณอายุแปดขวบครับโตแล้วต้องโตครับนี่กับพี่ก้อง
เด็กเด็กเลย เราค่อยมาเป็นนักร้องเหรอคะ
ใช่ฮะแล้วค่อยมาเล่นอ่าแล้วค่อยมาร้องเพลงตอนอายุประมาณสิบเอ็ดครับ
อ๋อจริงดิ อืม ตอนนั้นคือเข้ามา cast เสียงเหรอคะ ที่ อาร์ เอส
ความจริงเขาเขาแกล้งด้วยฮะความจริงเขาบอกว่าเขาเขาเข้ามาเป็นอ่าไปเล่นมิวสิกวิดีโอครับไม่ได้บอกว่ามัน
เขาแกล้ง
test เป็นนักร้องหรือว่ามันเป็นอะไรแต่ว่าเขา พยายามที่จะ test เราว่าเรากล้าที่จะแสดงออกหรือว่าอะไรอย่างนี้ร้องเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยมันไม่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 เป็นไรแต่ว่าเราต้องกล้าไว้ก่อน
แล้วเราก็กล้าเลย
เขาก็เลยเราก็มั่วตัวเลยครับ Heal the World ของ Michael Jackson
<laughs> จริงเหรอ
<laughs> ที่แปลกก็คือเขาให้เข้าห้องคนละห้องกับจอห์นนี่ฮะตอนนั้นคือไม่ไม่ค่อยสนิทกันถึงแม้ว่าจะเป็นโรงเรียนเดียวกันแต่ว่าเราไม่ได้คนละเกรดกันคือผมอายุน้อยกว่าเขาสูงกว่า
อ๋อ อ่ะ
แล้วก็ เขาสอบให้สอบพร้อมกัน
จริงป่ะ
แล้วออกมาแล้วก็เจออ้าวเคยเจอเขาเออคุยกันเล็กน้อยเขาก็ร้อง Heal the World พร้อมกัน <laughs> ร้องร้องเพลงเดียวกัน
เออเออ โรงเรียนเดียวกันด้วยเอ้า จริงเปล่า
ใช่ฮะ
กลายเป็นแบบว่าได้มาคู่เลยอะ
ก็เลย จะเลยได้ได้มาเป็นคู่กันเลย
ดังมากตอนนั้น
ครับ
แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งหยุดไปแล้วก็กลับมาเล่นละครตอนนี้
ครับผม ช่วงนั้นจอห์นนี่เขาอยากกลับไปเรียนแต่ของผมอยากทำงานต่อก็เลย
ค่ะ อ๋อ ข่าวดังเลยตอนนั้นน่ะอ๋อ
ก็เลยแยกกันใช่ก็เลยก็เลยแยกกันไปแล้วก็ตอนที่ผมร้องเสร็จเนี่ยผมก็อยากกลับไปเรียนและเขาก็อยากกลับมาออกเทปเขาก็เลยออกเป็นแบดบอยออกเป็นคนเดียวไปใช่
อ๋อสลับกันอืม
แล้วหลังจาก
จังหวะไม่ได้เนาะ
หลังหลังจากการเรียนจบแล้วก็ให้ก็เลยกลับเข้ามาอยากเล่นละครอยากอะไรบ้างเปลี่ยนบ้างครับ
งั้นมาเริ่มทำอาหารดีกว่าให้เป็นธรรมชาติ
ครับ ได้ครับได้เป็นต้น
<laughs> เราทำแบบเป็นธรรมชาติเดี๋ยวแจกอาวุธเป็นถุงมือให้น้องช่วยหมัก
ครับ
แต่ไม่ยากค่ะอันเนี้ยเราจะทำไก่ย่างปกติทำกับข้าวปะคะ
ทำครับ
จริงหรือเปล่า
ทำแต่ว่าความจริงแล้วอาหารไทยค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับส่วนผสมค่อนข้างที่จะเยอะ
ทำอะไรบ้าง จริงเหรอความรู้สึก
เวลาทำออกไปนี่เละทุกทีครับมันจะออกมาเปรี้ยวมันจะออกเค็มเกินไปมันจะเยอะครับหมายถึงว่าถ้าเป็นสปาเกตตี้หรือว่าอะไรอย่างนี้ค่อนข้างจะง่ายหน่อย
อ่า บางคนเขาก็บอกอาหารฝรั่งยากเนาะ
อืมความจริงไม่ยากครับมีแค่เนื้อนมไข่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันจะน้อยไม่เยอะมาก
อืม มีเกลือ
เกลือพริกไทยอย่างเงี้ย
เออ เกลือพริกไทยเขาจะไม่ใส่น้ำปลาเนาะ แล้วเราก็นะคะใส่ไวตามิลค่ะ งงเลย
ไม่ไม่ไม่เคยลองครับเดี๋ยว
<laughs> อร่อยรับรองมันจะทำให้นุ่ม อ่ะน้องหลุย
ครับ
หมัก ปกติตอนเด็กๆอยากจะเข้ามาเป็นแบบว่าอยู่ในวงการบันเทิงอยู่แล้วปะคะความฝัน
อ่า ตอนตอนเด็กก็ไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าคุณแม่เขาชอบครับคุณแม่เขาเขาเป็นคนทำแล้วก็เขาตอนแรกก็ทำเป็น
<laughs>
modeling agency ตอน
คุณแม่
ใช่คุณแม่เขาทำครับใช่
จริงเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาก็เลยเริ่มสนุกตรงนี้ไปแล้วก็ได้ connection เยอะเขาก็เลยถือว่าเป็นงานที่แบบเออที่น่าน่าจะทำเขาก็เลย
อืม
เอาลูกมาใช้เลยครับ
แล้วคือตอนนี้คุณแม่ก็ยังทำอยู่ด้วยปะคะ
เอาไม่ทำแล้วครับผมไม่ไม่ได้ให้เขาทำตั้งนานแล้วฮะเขาเริ่มอายุมากเริ่มอะไรเริ่มหลงหลงลืมลืม
อืม จริงหรือเปล่าก็ให้คุณแม่หยุดพักผ่อน
ใช่ นี่หยุดหยุดพักผ่อนดีกว่า
เดี๋ยวดูแลเอง
ใช่ครับ
ลูกดูแลให้อย่างนี้ จริงๆมีคนฝากบอกว่าถามว่าชอบความเร็วเป็นกิจกรรมหลักเลยไหมตอนเนี้ย
ใช่ครับ เป็นคนที่ชอบทำอะไรเร็วๆด้วยครับไม่ใช่ว่าชอบอะไรที่เร็วหมายถึงรถมอไซค์หรืออะไรอย่างงี้ชอบขับด้วยครับ
อืม ขับมอไซค์ด้วยชอบอะแต่ว่ามันไม่อันตรายเหรอคะน้องหลุย
ก็อันตรายครับโดนโดนมาหลายทีแล้วครับด้วยครับผมแต่ก็มันไม่เข็ดเพราะว่ามันชอบอะฮะ
อ่า ใช่ไหม มีแบบ
แล้วเป็นคนที่ทำเร็วด้วยเวลาทำอะไรจะชอบจะรีบรีบรีบรวบรวบ
เร็วๆ อืม
แล้วก็ชอบลืมเพราะรีบเกินไป
อ้าว อืมอืม
<laughs> อย่างเงี้ยมันจะมีเยอะฮะ
อืม เราเข้ามาในวงการตั้งแต่แบบเป็นเด็กเลยอะรู้สึกแบบมันไม่ไม่มีเวลาส่วนตัวบ้างไหมอะคะ
เด็กเลยฮะครับผม โอ้ก็ไม่มีครับไม่มีเลยฮะคือเวลาไปเรียนเนี่ยก็ถือว่าน้อยแล้วฮะน้อยแล้วไปเรียนก็น้อยอย่างเงี้ยฮะ
เนาะ ออกคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณครูว่าไหมไม่เป็นไรลูก
ก็ก็โดนครับแต่ว่าก็ต้องเรียนพิเศษวันเสาร์วันอาทิตย์หรือว่าวันตอนช่วงเย็นเราก็ต้องเราก็ต้องจ้างเพิ่มให้เขามาเรียนมาสอนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ่าอ่า เพื่อนๆเด็กๆตอนเด็กๆโอ้โหกรี๊ดเลย
โอ้ก็
ขอลายเซ็น
คือไม่ตรงกันข้ามนะผมว่า
เอ้าจริงเหรอ
<laughs> ใช่ฮะเขาจะเหมือนกับว่าเราไม่ใช่เป็นในแก๊งเขาแล้วอะไรอย่างนั้นบอกไม่ค่อยมาไม่ค่อยอะไรไม่ค่อยสน
อ้าว อืมอืมอืม
อ๋อเด็กใหม่มาเหรออ๋อชื่ออะไรแนะนำด้วยอะไรอย่างเงี้ยจะโดนเยอะครับ
<laughs> เออเออเออ กลายเป็นแบบว่าแซวไป
แซวไป
น้องหลุยตอนนี้ก็มีถ่ายละครมีหนังไหมคะ
อ่าหนังมีติดต่อมาครับผมแต่ตอนนี้เราก็ยังเจรจากันอยู่ยังคุยกันอยู่แล้วก็มีหนังสั้นนะกับอนันดาด้วย
อืม เอาจริงดิ
ครับผม
เรื่อง
บ๊วยเค็มครับ
ฮะ
บ๊วยเค็มครับมันเป็นหนัง festival ที่เขาเอาเหมือนกับว่าเป็น director เก้าคนเอามาทำหนังแบบสำหรับคน
บวยเค็ม
สำหรับคนลูกครึ่งหรืออินเตอร์ที่อยู่ในเมืองไทยใช้ชีวิตกันยังไงเขาก็เลยมันเหมือนกับว่าเป็นหนัง
ค่ะ
art อะไรอย่างนี้
อ๋อแล้วเราคือมีส่วนอะไรในหนังเรื่องนี้บวยเค็ม
อ่าเล่นเป็นเล่นเป็นเพื่อนสนิทอนันดาครับเขาก็เลยอยากจะเห็นกิจกิจวัตรประจำวันของเราเป็นยังไง reaction ของเราแต่ละอย่างความคิดจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เป็นยังไงอืมอืมอืม คิดว่าแบบเข้ามาในวงการแล้วอันไหนที่เรายังไม่เคยทำเลยอะ ร้องเพลงก็ร้องละ หนังก็เล่นละ
หนังเล่นแล้วละครเล่นแล้วเดินแบบเดินแล้วครับ
เดินแบบเออเออทำทุกอย่างแล้วเนาะ ตอนนี้
ยังไม่เคยทำ รายการของตัวเอง
อ่ารายการแนวไหนที่แบบว่าอุ้ยคิดว่าแบบ
อ่า
อยากทำแนวนี้
คงจะเป็นเกี่ยวอะไรที่เรารู้มากที่สุดเกี่ยวกับเรื่องรถหรือมอเตอร์ไซค์หรือว่าเป็น
ลด ความเร็ว
traveling ก็ได้ครับเดินเดินืทางหรืออะไรเงี้ย
อ ม เขาเป็นคนชอบท่องเที่ยวหรือเปล่า
ก็
นิดนึงเนาะ
ก็ได้นะครับก็ได้นะครับถ้าเป็นปีหนึ่งสักสองสามครั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยยังโอเค
อันนี้เดี๋ยวเรา ทำไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าไก่เนี่ยมันจะสุกช้า
ครับ ครับผม
เนื้อไก่มันจะสุกช้านิดนึง เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเราย่างเสร็จแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปทานกันดีกว่า
ครับ
กับข้าวเหนียว งั้นเราแป๊บนึงนะคะ
Nuit et jour, au plus profond de moi, un feu brûle qui me consume et ne brûle que pour toi. Mon tourment ne finira que quand tu me permettras de t'aimer, de t'aimer toujours. Nuit et jour, nuit et jour, jour et nuit, nuit et jour, jour et nuit, nuit et jour, jour et nuit.